สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยในรายการพระ25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ก่อนจะพบกัน ในพิมพ์นี้ผมก็มี เรื่องจะพูดนิดหน่อยครับ คือว่า ท่านคงจะเคยเห็นว่า มีคอมเมนต์ คนบางพวกบางกลุ่มนะครับ เม้นว่าผมว่า ยังไงครับชอบมายุ่งกับเมียผมจัง หรือคำว่าพูดแล้วทำไม่ได้อะไรเนี่ยนะครับ โอ้ ไร้สาระครับ <laughs> ผมแก่ปูนนี้สูงวัยแล้วครับ ไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอก ไร้สาระมาแล้วผมก็บล็อกหมดบล็อกบล็อกบล็อก ท่านคงเห็นนะครับแต่อย่าไปสนใจเลยครับไร้สาระมาก ผมไม่เคยทำเรื่องแบบนี้นะครับ ผม อยู่วงการนี้มานาน ไม่ใช่เพิ่งเข้ามา นานแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรด่างพร้อย ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติ อันนี้มาดิสเครดิตผมแล้วก็ ด้อยค่าผมยังไงมัน ไม่ใช่ลูกผู้ชาย พูดไว้แค่นี้นะครับ แล้วเราก็มา พบกับ พระ25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับ วันนี้ก็จะพบกันในพิมพ์ ที่เคยเสนอแล้วนะครับวันนี้มาคู่เลยนะครับ พิมพ์จตุรมิตรครับ พิมพ์จตุรมิตรดูยังไง ดูอย่างนี้นะครับนี่ไหน ที่เคยบอก ท่านไปแล้วครั้งสองครั้ง แต่ไม่ค่อยมีใครคนเสนอนะพิมพ์นี้นะ นี่นะครับนี่ตุ่มนี้นะครับ ที่ข้อเท้าในด้านนอกเลยนะครับนี่ แล้วก็นี่อีกนะครับนี่นะครับกลุ่มนี้นะครับตุ่มนี้นะครับนี่ อยู่กลุ่มเป็นกลุ่มเนื้อ นะครับนี่ องค์นี้ก็นี่ครับเหมือนกัน ข้อเท้าด้านนอกมีตุ่มอยู่ แล้วก็นี่นะครับเห็นนี่นะครับนี่ มาคู่หนึ่ง ใหม่เลยนะครับไม่ใช่ไม่ทับมง ดูองค์นี้ก่อน นี่นะ ดูด้านล่างก่อนนะครับที่เป็นตุ่มเลยที่ข้อเท้าด้านนอกนี่นะครับนี่ ข้อเท้าด้านนอก เห็นนะครับเนี่ยเป็นตุ่มอยู่ แล้วก็มีนี่นะครับข้าง ใต้ข้อศอกในข้างจีวร เป็นตุ่มอยู่นี่นะครับนี่ แหมเล็บดำจัง ไม่มีคนทำอย่างนี้ไหมเนี่ย นี่นะครับนี่ตุ่มเป็นตุ่มนี่ นี่นะครับนะข้อเท้านะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์จตุรมิตรนะครับ หน้าตาก็ นี่เลย นี่เลยนะครับ ก็พอได้นะ นี่ ก็มีครับนี่ดีมีเสียนี่เสียไม่ดีครับเห็นไหม อย่าไปคิดอะไรมาก มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งว่า อยากให้ผมเนี่ย เอาออกจากกรอบมันจะได้เห็นทั่วๆอะไรเงี้ยเขาเพิ่งศึกษาอ้าวผมก็ยอมถอดกรอบให้วันนี้มานอกกรอบเลยนะ ไม่มีกรอบมาปิดบังเลยนี่นะครับจตุรมิตร ที่เท้าข้อเท้าข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ ข้างสะโพกนี่ น้ำตุ่มนี่ ครับมองเห็นนะครับนี่ ก็จุดอื่นๆถ้าท่านเห็นท่านก็ไปจำเอานะครับผมพูดจุดหลักๆให้แล้ว นะครับนี่ด้านหน้านะ ถ้าผมไปช้าท่านก็ไปกอ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ที่ผมเคยดูว่าแขนเขินเหมือนกันหมดไหล่เลยก็บุ๋มเหมือนกันหมดเนี่ย พระมณฑลก็มีหยักเห็นไหมครับเนี่ยบนไหล่ พระมณฑลมีหยัก แล้วก็ใบหู ซ้ายเนี่ยคมนะคมกว่า คมกริบ <laughs> หูขวาก็สวมชฎา แบบสวมชฎา นี่นะครับด้านหน้าโอเคนะ อันนี้เอามาด้านซ้ายองค์พระ นี่ด้านข้างขวา ข้างซ้ายองค์พระ นี่นะครับนี่รอยตัดชัดเจน ครับนี่ รอยตัด นี่ทั้งรอยตัดรอยขีด นี่นะครับนี่รอยตัดเยอะเลยชัดเจนมาก นี่นะครับท่าน ดูนะครับ ให้ดูบัวอีกนิดนึงแล้วจะกลับด้านนี้ เอาใจทุกคนนะครับที่ว่าผมควรทำยังไงอะไรยังไง นะครับนี่รอยตัดนี่ชัดเจนเลยนี่ รอยตัดชัดเจนนะนี่ นี่นะครับไปช้าๆนี่ นี่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีรอยขีดรอยข่วนรอยตัดชัดเจนนะ นี่ ก็มีรอยอะไรอะไรกันนิดนั้นหน่อย ด้านล่างนะ นี่รอยเส้นทิวนะใต้ฐานผ้านะใต้ฐานบัวนะ เส้นทิวอ้าวนี่จุกมาอยู่ด้านล่างนะครับนี่ เลยด้านบนไม่ต้องพลิกมาก <laughs> ก็ต้องพลิกให้ดูหน่อยอันนี้จุกไม่คมนัก บอกเป็นรอยงัดที่เป็นรอยอ่ะไม่รู้จริงไม่จริงนะ อาจจะจริง บางองค์ก็มีรอยงัดบางองค์ก็มี ไม่แน่นอนแล้วครับพระ25 ศตวรรษ นี่นะครับด้านบนไม่มีจุกนะมีด้านล่าง จุกก็ไม่แน่นอนอยู่ด้านล่างอยู่ด้านบน นี่ด้านหลังครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เหมือนรอย เดือย บนตัวยันเนี่ยเป็นรอยรอยนะ น่าจะเป็นเดือยนะ ทิ่มไปทิ่มมาอะไรเงี้ย <laughs> ความเข้าใจของผมนะนี่ เดือยก็ไม่คมนัก เดี๋ยวดูอีกองค์นะครับนี่ ด้านหลังนะครับจบไปองค์นะ จบไปหนึ่งองค์เหลืออีกองค์หนึ่ง มาดูกันเลยนะครับนี่ อันนี้ก็น่าจะใช่นะสององค์นี่เหมือนกันเลย เนี่ย เดี๋ยวชี้ให้ดูหน่อยชี้ดูใหม่ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ ตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเหมือนกับองค์ตะกี้เนี่ย ตั้งแต่นี้ไล่อย่างนี้ขึ้นมาเลยเนี่ย ตั้งแต่ข้อเท้าเนี่ย เนี่ย แล้วก็มานี่เลย นี่ นะครับเนี่ย นี่เหมือนกันเลย เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ เหมือนกันนะครับดู นี่ มีตุ่มๆจุดๆใช่ไหม ข้างบง นี่นะครับ นี่ข้าง เนี่ย บอกให้ละเอียดหน่อยนะบอกละเอียดเลยนะเนี่ย แล้วก็ข้างบนเนี่ย นะครับนี่เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ นี่ นี่ โอเคนะครับ เหมือนกัน จุดอื่นกันทั้งนั้นก็ไปดูเอาศึกษาเอานะครับ นี่ อันข้างบนอาจจะไม่ใช่เพราะเป็น อาจจะเป็นตุ่มเป็นอะไรเกิดขึ้นเองนะ แต่ที่จุดหลักก็ที่ชี้ดูนะครับ ข้อเท้าแล้วก็บนข้อเท้าขึ้นไปแล้วก็โน่นไปใต้ข้อศอก ที่ ใต้เอวลงมา ตุ่มวงกลมนะ แค่นี้นะครับที่ควรจำไว้ พิมพ์จตุรมิตรนะครับ นี่วันนี้มาให้ดูคู่เลย บัวสวยนะครับบัว แต่ด้านล่างนี่ก็อาจจะไม่เกิดอะไรนะมีอิฐแดงอิฐอะไร ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับแบนแขนแบน ไหล่ บุ๋ม ขาบนทนบนไหล่มีรอยหยัก เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหคม แค่นี้ สังเกตหลักๆนะ อย่างอื่นแล้วก็ไปหามา <laughs> หาชมมาหาจำตรงนี้อ่ะนี่ด้านข้างนะ ด้านข้างด้านซ้ายของซ้ายมือของพระ รอยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับรอยตัด นี่ นี่นะ รอยขีดรอยอะไรก็มีเฉียงเฉียง รอยตัดก็คือตรงๆ นี่นะครับก็จับเอานะ เอาไปด้านขวา ด้านขวาก็มีนะรอยตัดนี่ นี่รอยขีดมาแล้วรอยปาด ปาดขึ้นนะปาดเฉียงขึ้นนี่รอยปาด นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ ด้านบน ด้านบนไม่มีเดือยนะเดือยอยู่ด้านล่างเนี่ย นี่ เดือยอยู่ด้านล่าง นี่นะครับเดือย นี่เป็นเส้นทิวนะครับ ใต้ฐานของพระ ใต้ฐานบัวนะครับเป็นเส้นทิว มองเห็นชัดเลยนี่ อย่างนี้นะครับสังเกตบ่อยๆก็เห็นรู้เองเห็นเอง ท่านก็เห็นผมก็เห็นเหมือนกัน ว่ามีจริง ผมไม่ได้ มโนกันเองนะ <laughs> นี่ด้านหลังนะครับเนี่ย นี่ มีส้มแซม ส้มแซมนะครับนี่ นี่ รอยหลุมรอยขีดมีรอยปาด นะ มีมากมีน้อยมากจะมีทำแบบนั้นนะ ถ้าเปื่อยๆมันไม่ใส่กรอบนะเห็นนะเนี่ย นะครับ ก็ดูครบเลยนะครับทั้ง6ด้าน ให้ดูครบไปแล้วถ้าก็ตำหนิในพิมพ์ จตุรมิตรมีตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวจบแล้วนะครับ สององค์วันนี้ จตุรมิตรมาคู่กันเลยสององค์ นี่ ก็ไม่ค่อยมีคนนำเสนอนะครับจตุรมิตรนานๆจะเห็นสักที ผมก็นำเสนอว่ามาถึงจะซ้ำพิมพ์ไม่ซ้ำองค์เสนอไปหลายพิมพ์แล้วครับเนี่ย แต่ผมก็ไม่นับว่าเท่าไหร่แต่ก็เยอะนะ30-40 พิมพ์ได้เลยมั้ง ทั้งหมดมันมีเกือบ60 พิมพ์มาตัวนี้ที่ทำไว้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ